สวัสดีครับ มื้อนี้ มาเบิ่งบ้านใหม่นะครับบ้านงามนะครับ พอดีสร้าง ได้หลายเดือนแล้วนะครับ เสร็จแล้วแต่ว่าก็บ่ทันเสร็จสมบูรณ์ดอก แต่ว่าก็เลยสิขึ้นเอาฤกษ์เอาชัยว่าซั่นนะ บ้านสวย ขึ้นเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับเนาะ บ้านสวยมากครับ แต่ว่าติดธงหน้าเลยนะครับ บรรยากาศดีตะนาย บรรยากาศ ดี ติดธงหน้า ก็ เสร็จไป 80% แล้วล่ะครับ โอ้หลังไง เสร็จไป 80% แล้วพูดอ่ะ ไงดีนะครับเนาะนี่คือบริเวณรอบๆบ้านนะครับ ถมดิน ยังบ่ทันได้ นั่นนะครับ นี่คือบริเวณ รอบๆบ้าน ให้ชมบรรยากาศไปนะครับเนาะให้ชมบ้านไปโอ้หลังใหญ่อยู่ หลังใหญ่ เบิ่งว่า สิได้ถามเจ้าของบ้านอยู่แล้วว่ามา สร้างบ้านหลังนี้ ราคาอยู่เท่าใด ข้างนอกก็จะเป็นซ่านมานะครับ ข้างนอกก็จะเป็นซ่าน มาเข้าเบื้องข้างในกันครับ บริเวณภายใน โอ้สวยงามครับ สวยงามมากสวยงามมาก มีห้องอะไรมั่ง อันนี้เป็นห้องนอนนะครับเนาะ ห้องนอน ห้องนอนครับ4 เมตร ห้องครัวอีกห้องละ4 เมตรนะครับนี่เป็นห้องครัว แล้วนี่คือเป็นห้องโถงนะครับเนาะ ห้องโถง ประดับด้วยโคมไฟ ห้องโถงอันนี้คือเป็นห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับเนาะ ห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งโอ้บรรยากาศดี ห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่ง ตรงนี้จะเป็น อีกห้องหนึ่งนะครับมี1 2 3 3แล้วนะครับเนาะ3ห้องแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอ้ห้องน้ำมันหรูมากครับเนี่ย นี่เป็นห้องน้ำ หลายวัสดุอย่างดีนะครับ บ้านหลังนี้ วัสดุอย่างดีเลยอันนี้คือห้องน้ำนะครับ กรุภัณฑ์ ที่ใช้ American Standard ห้องน้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะครับเนี่ย หลังจากออกมาจากห้องน้ำแล้ว อีกห้องหนึ่งจะเป็น ห้องน้ำเหมือนกันนะครับ เนี่ยโอ้โหหรูมากครับ หรูดีครับ พูดอะ ห้องน้ำ American Standard หมดนะครับ เอ้ยนี่คอตโต้ พูดอะโอ้สวยงามมากครับ บ้านสวย ตรงที่อาบน้ำ สวยครับสวยสวยสวยดีบ้านหลังนี้ สวย อันนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ อันนี้เป็นห้องรับแขกแล้วก็บรรยากาศก็ติดทุ่งนา มองไปกับทุ่งนาเห็นทุ่งนาสวยงามนะครับเนาะ นี่คือห้องรับแขก ห้องใหญ่ สำหรับเจ้าตัวเล็ก สวยนะครับตรงนี้ สวยมาก เกรด A มีม่านนะครับ มีม่านปิดด้วยโอ้โห สวยเลยครับมีม่านปิด เข้าห้องน้ำนะครับสามารถเปิดได้นะครับ โอ้ถือว่าบรรยากาศถือว่าได้สวยงามนะครับเนาะ ใหญ่โตมากครับ 1 2 3 3ห้องนอน 1ห้องครัวแล้วก็ ข้างนอกจะเป็นอีกห้องครัวอีกห้องหนึ่งนะครับห้องครัวแสดงว่า ห้องครัวนี่มี2ห้องนะครับเนาะ เนี่ยแสดงว่าห้องครัวนี่มี2ห้องนะครับ ห้องครัวข้างนอก ห้องครัวข้างนอกห้องครัวข้างในนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมงานนะครับเนาะอาจจะบ่นั่นปานใด ตอนนี้กำลังเตรียมงานเพื่อสิขึ้นทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ สร้างตอนนี้ก็ประมาณ 80% แล้วครับ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว โคมไฟ 80% การขึ้นบ้านใหม่เนี่ยมันเป็นประเพณีของอีสานนะครับ ต้อง ถ้าเฮ็ดบ้านสำเร็จแล้วหรือว่ายังบ่ทันสำเร็จอาจ 80-90% แล้วก็ต้องหามือดีขึ้นนะครับเนาะเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข สวยครับสวยมากบ้านหลังนี้ครับ โอ้หลังไงครับ บ้านร่มเย็นบ้านอยู่เย็นเป็นสุข โทนสี ขาวออกเทานิดนึงนะครับ โทนสีขาวออกเทานิด สวยกำลังพอดีครับสีกำลังพอดี